สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะ กินข้าวแลงคือเก่ามื้อนี้แต่ว่าบ่กินข้าวจ้ะ กินยำไข้ขึ้นไข้ขึ้นสาวอุบลก็ได้ใกล้สิส่ำพ่อใหญ่แล้ว <laughs> มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งจ้ะ ลูกชายซื้อกุ้งมาไว้ให้เนี่ยใส่กุ้งใส่บักเขือเทศ ใส่บักแตงกวาเนาะจ้ะเนาะต้นหอมพริกสองหน่วยพ่อใหญ่บ่กินนำก็เลยได้ใส่พริกสองหน่วย ก็ได้บักโม่จานหนึ่งจ้ะเนี่ยจานใหญ่ๆพ่อใหญ่ได้หยัง
ไส้กรอก
ไส้กรอกพ่อใหญ่ได้ไส้กรอกเนาะจ้ะ เนาะ
See, yours, yours looks better than mine, but
<laughs> ก็ผักสลัดจ้ะแล้วก็ผักเก็บอยู่สวนนำจ้ะนี่ Today I have um dinner, but I don't have rice today. I just have um rice noodle salad with uh, prawns. My son bought that for me. And uh, we have a cucumber,
no. Watermelon.
<laughs> watermelon, <laughs> แตงโม
<laughs>
watermelon. Sorry, I just sort of forgot what I talking. And my husband, he have a sausage.
Yep.
Please come join us for dinner. โทษด้วยจ้ะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกมันยังงงๆมึนๆอยู่ <laughs>
Yeah.
เครียดหลายก็ไปออกไปไสบ่ได้จ้ะนั่งเบิ่งพี่น้องกินข้าวอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ข้าวหาหมู่ผู้นั้นหาหมู่ผู้นี้หิวข้าวแต่ว่าก็บ่อยากกินจ้ะสาวอุบลไข้ขึ้นปานอึ่งมาจ้ะกินข้าวนำกัน กินยำนำกันจ้ะน้องฝนมากินข้าวแลงนำแม่เด้อล่ะ เอ็ม เอส เอาแนวนี้มันก็สิได้ใช้ส้อมแล้วพี่น้องเอ๋ยส่งสิบ่มานำกันแท้อืมอืมกินรสจัดได้เพราะว่าบ่กินนำมื้อนี้รสจัดเพิ่นว่าพริกสองหน่วยสำหรับผู้กินเผ็ดบ่เก่งสองหน่วยก็ Want some water?
No. Oh.
สองหน่วยก็เผ็ดเด้อพี่น้องจ้า
Yeah, I made a deal with my wife that if she peeled all the prawns, she could eat them all.
<laughs>
That's,
พ่อใหญ่เราเป็นคนว่าบ่กินบ่กินอาหารทะเลจ้ะมีปลาที่เรากินคันสิว่าบ่กินซะเลยก็บ่แม่นแต่ว่าก็บ่แม่นปลาทุกทุกปลาจ้ะ
Doesn't look very spicy, that one.
อืม
No.
อือฮึยำนี่บ่ได้กินเฮิงแฮงแล้วจ้ะคันว่าตอนงานหลานนั่นก็ได้ซิมล่ะบ่แม่นได้กิน หันมาว่าสิมากินคาแต่เสิร์ฟหมู่เพิ่นเบิดซ้ำหลานสาวเนาะจ้ะน้องแอดเลาเป็นเชฟเลาเฮ็ดน้ำจิ้มอันยำแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ว่าเว้าญ้องหลานเลาเฮ็ดรสรสเด็ดแรงคือเราเฮ็ดน้ำจิ้มไว้แล้วนะจ้ะผู้ใดปรุงข้าวก็แซ่บเพราะว่าเราเฮ็ดเบ็ดเสร็จไว้แล้วจ้ะอืมอืมถ้วยส่ำนี้พริกสองหน่วยกำลังพอดีพี่น้องบ่อันบ่ทรมานท้องแรงเนาะจ้ะเนาะเฮาเฮ็ดเฮาก็กินส่ำเฮากินได้คันเฮาสิไปฝืนกินเผ็ดเผ็ดแรงคือหมู่มันก็บ่แม่นเจ้าของทรมานอือฮึส่ำนี้ก็คักแล้วจ้ะเผ็ดอยู่หั้นแซ่บ ทั้งอยากเว้าทั้งอยากกิน บักเขือเทศกับบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย Cherry tomato นะจ๊ะบักเขือเทศน้อยๆหน่วยน้อยๆกลมๆหวานๆบักหลายหนึ่งอยู่ต้น เจ้าของบ่อยู่เด็กน้อยที่เขาอยู่นำเขาก็บ่ค่อยหัวซ่าเก็บมาไว้หน่วยมันสุกโลนเน่า
Grab something.
ลูกชายเขาก็ยากนอกจากเขาก็บ่ได้อันนี้ให้อือหือ
Yeah, so tomorrow will be interesting. I'm going to lockdown.
มื้ออื่นนี่จ้าวันพุธ What Wednesday of tomorrow what
Mm-hmm.
twenty
twenty-fifth.
วันพุธยี่สิบห้ามื้ออื่นจ้านิวซีแลนด์ห้ามออกนอกบ้านจ้ารัฐบาลประกาศแล้วบ่ให้ไปไสจ้า
Yeah, tomorrow everyone will be joining us and um, <coughs> having to stay home.
นิวซีแลนด์บ่ให้ไปไสเดือนหนึ่งจ้ารัฐบาลประกาศแล้วนับแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป New Zealand from tomorrow on everyone can't go out anywhere.
Mm-hmm. Which is probably not a bad thing because we need to stop the virus spreading, so.
มื้อนี้สาวฝนกับพ่อใหญ่ก็ไปตรวจแล้วจ้าเดี๋ยวเด้อทั้งอยากกินทั้งอยากเว้า ไปตรวจ ไปเพิ่นก็ให้นั่งอยู่ในรถได้จ้ะให้นั่งอยู่ในรถเพิ่นก็ออกมากับชุดคลุมเบิดบ่เห็นหยังโอ้ยทรมานพี่น้องเจ็บอีหลีเด้อตรวจเนี่ยแต่ว่าก็ต้องตรวจจ้ะเพื่อความสบายใจเนาะคันสมมุติว่าเฮาติดเฮาหยังเฮาก็จะได้ปัวเนาะจ้ะก็เลยไปตรวจพ่อใหญ่โทรไปว่าอยากไปตรวจเขาเจ้าก็เลยนัดเวลาให้นะจ๊ะอีกสามมื้อก็ฮู้จ้ะฮู้ผล
But yeah, it'll be it'll be um it'll be an interesting next four weeks anyway.
อืม
No work.
มะเขือเทศหวานหวาน
Oh, except for me, I will be going to work after two weeks. But never mind.
But you're not sure yet, don't you?
Well, no, but our, our business is classed as an, an, <clears throat> an essential business, which means it stays open during the lockdown.
อืม
Certain businesses are allowed to stay open if they provide a service to the public, so we're staying open. So.
บริษัทที่พ่อใหญ่เฮ็ดงานนั่นเปิดอยู่จ้ะเพราะว่ารัฐบาลให้เปิดเพราะว่าคันอีหยังเกี่ยวกับเฮ็ดเกี่ยวกับให้รัฐบาลนี่เปิดจ้ะ
Well, I think eventually most countries will end up doing the same thing. It's just a matter of time, I think. But you have to do what you have to do. As
อืม
long as we all get through it nice and safe and healthy and, and just carry on the way we were.
True.
Hmm.
แต่ว่าดีแน่พี่น้องอันอยู่นิวซีแลนด์ <coughs> โทษจ้ะอยู่นิวซีแลนด์นี่รัฐบาลซอยจ้ะเพิ่นจะซอยค่าทุกคนที่เฮ็ดงานรายวันเฮ็ดเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่นะจะบ่ได้เฮ็ด business เจ้าของเพิ่นจะซอยคนละห้าร้อยกว่าจ้ะแต่ว่าคันผู้ใดมีธุรกิจเจ้าของเขาเจ้าก็สิซอยให้ยืมเงินจ้ะประกาศออกมาแล้วก็ใครอยู่
We hope it all settles down soon anyway, because we want to come back to Thailand. So.
<laughs> ไปไข่แต่ผู้บ่มีหนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้หนี้ร้ายคือสาวอุบลนี่หนาวเลย
How's that good?
อืม แต่ว่าตอนนี้ รัฐบาลก็ยังคิดกำลังคิดอยู่จ้ะว่า จะผ่อนผันอัน พวกมีโมเกิดบอนนะจ๊ะพวกมีหนี้ซื้อบ้านซื้อหยังสินะจ๊ะ จะผ่อนผันไปให้ บ่ต้องจ่ายประมาณหกเดือนจังซี่จ้ะแต่ว่าเขายังพิจารณาอยู่จ้ะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาอีหลอบใดเนาะ เว้าสู่กันฟังจ้ะบ่มีแนวสิคุย เว้าขึ้นมาก็โซแต่เรื่องนี้ผู้ใดก็ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ
I'm gonna eat all this watermelon if you don't hurry.
แชร์ความคิดเห็นกัน อืม ใส่ของหม้อก่อน อืม อืม แซ่บ
Mm.
หวานหวานพี่น้อง อืม
That is a good watermelon.
ยำนี่ก็แซ่บ มันบ่เผ็ดแห้งมันกินได้เรื่อยๆ อืม เลยกับข้าวเหนียวแน่เนาะ <laughs>
Yeah, that'd be nice. Sticky rice.
เมื่อปีนี้กินบักทุเรียนบ่สะใจพี่น้อง มันบ่ได้อยู่กรุงเทพ อยู่บ้านเฮาก็หาอึด อย่าหัวเด้อเฒ่าสมัครเลย ลาพี่น้องไปก่อนจ้า เดี๋ยวหมู่เพิ่นอยากนำมันสิให้ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ Bye.